ก็สวัสดีครับ สำหรับวันที่สามสิบมกราคมนะครับ เป็นวันที่ ที่ดีนะครับเมื่อวานวันไหว้ ของ ตรุษจีนปีใหม่ของพี่น้องชาว จีน หรือเชื้อสายจีนนะครับ มันก็มีนะครับคนไทยก็มี คนฝรั่งก็มีนะครับอย่างมีมีหมดนะครับปีใหม่ของเขาหรือเทศกาล นะครับก็ไม่มีอะไรมันเป็น เคล็ดลับง่ายๆนะครับทำแล้วสบายใจ แต่ตรุษจีนก็หยุดเมื่อวานไหว้นะครับวันนี้ก็ ที่เขาเรียกกันว่าวันเที่ยวมันก็ไม่ไม่กึ่งนะ แต่จริงๆแล้วก็วันอยู่กับบ้านแน่นอน พรุ่งนี้ก็เปิดทำการ นะครับ ตามปกตินะจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับจะเป็นอู่เป็นร้านซ่อมเป็นขายขนมหวาน ขายสเประก็พรุ่งนี้ทำกันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง ที่เขาไปไกลก็ยังกลับมาไม่ถึงนะครับพี่น้องชาวจีนที่บ้านอยู่ไกลๆอยู่ต่างจังหวัดก็ต้องใช้เวลาสักวันสองวันนะครับ แต่อย่างผมเนี่ย ผมทำอยู่กับบ้านนะครับอู่ผมก็ พรุ่งนี้ก็เริ่มเหมือนลงมือแล้วนะครับก็ไม่ว่ากัน ก็เป็นมันเป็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 นปีใหม่นะครับปีใหม่ ขอให้รวยๆทุกคนก็แล้วกันนะครับ ก็ไปเจอนกตัวหนึ่งสวยงามสวยงามมันเป็นนกเขาแมว บ้านเราก็ไม่ค่อยมีมั้งเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นกเขาแมวชนิดหนึ่ง ที่ บ้านเรา หาดูยากนะครับ เป็นมีหูเหมือนแมวดูนะ ของผู้สงวนใจนะครับ เลืองมองในขณะที่เราถ่ายรูปนะ ขนก็จะขึ้นตรงลูกตานะครับสูงขึ้นไปครับสูงขึ้นไป ก็ไม่ค่อยมีหาดูยากนะครับสำหรับใน บ้านเรา ครับ ดูครับ ก็ น่าจะ นานๆได้เจอสักครั้งหนึ่งความสวยงาม ดูกันเพลินๆนะครับดูกันเพลินๆก็สัตว์สัตว์นี่แหละครับนกแต่ว่าเราไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นไง นะครับก็เลยถ่ายเก็บภาพมาให้ดูนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ดูกันเพลินๆ เห็นไหม หน้าตาเขา บองเบลบองเบล บองเบลดีมาก นะครับ เป็นนกเขาแมวนะครับแต่อีกสายพันธุ์หนึ่งเหมือนกับเขาแมวบ้านเราหรือไอ้นก เขาเรียกนกอะไรนกฮูกไม่ใช่นะครับ ตัวไม่ใหญ่ครับตัว ขวามือขวามือ นะครับ